มันก็จะกินง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ การปอกแบบนี้ ครับ สวัสดีครับ พอดีลูกชายชอบกินครับ ทับทิมครับ จริงๆแล้วมันจะปอกยากมาก ก็ เห็นเขาว่าวิธีการปอกก็ฝานข้างบนก่อน นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ คือทับทิมมันมีเม็ดเยอะ แล้วก็ ตัวเม็ดนั้นเนี่ยมันก็ ค่อนข้างแกะยาก
อีกคำหนึ่ง
เขาก็บอกว่าให้ฝานเป็นแบบ
อ่ะ last
เป็นเสี้ยวๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แกะ ด้านนี้ออกนี่ ผมก็จะแกะออก
เช็คเวลก่อน เช็คก่อน สวยเลย
เราแกะสำเร็จไหมเนี่ย สรุปเราแกะได้ใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าให้ผมอะฝานตามร่อง
Yes ขยับเหรอลูก โอเค
ตามร่องแบบ ไปจนถึงก้น แบบนี้ จะได้ไหมเนี่ย โอ้ย สรุป เป็นพ่อบ้านนี่ถ้ามีลูก ต้องทำทุกอย่างได้ ซ่อมไฟ ทำซิงค์ต่อท่อจนถึงปอกทับทิมครับ คือเราก็เห็นบางทีเราไปตามร้านเขาก็จะปอกกันสวยๆ
สุดยอดพ่อบ้าน
สุดยอดพ่อบ้าน พ่อบ้านที่มั่วมาก ดูสิ มันจะได้เหรอ คือตอนกินน่ะ สมัยก่อนน่ะผมคือฝานครึ่งเลยครับ ฝานครึ่งแล้วบีเลยครับ ไม่เคยทำแบบปานีตอย่างนี้เลย เห็นเขาบอกว่า ให้เราค่อยๆ โอ้ยเนี่ยแค่นี้ก็แบบน้ำเนิ้ม กระเด็นกระดอน อุ๊ยได้ หรือได้อยู่ โอ้โห โอ้โห โอ้ยได้ครับได้ อันนี้ย่าเขาเอามาฝาก โอ้ เดี๋ยวเราก็เอาไอ้เยื่อ จริงๆมันจะติดอยู่ตามนี้เยอะมาก
หวานเจี๊ยบ ทำได้ครับ เอาออก นี่ครับ <laughs> มือใหม่ มือใหม่มือมั่ว โอ้ยมันติดนะครับอย่างเงี้ย แค่เรามีดไปเคลียร์มันก็เกิดเป็นน้ำนะครับ เป็นผลไม้ที่ แกะกินยาก ลองจากทุเรียนนะ โหมันต้องมือเบาๆครับถ้าผมจับแรงๆนี่มันก็แบบ ไอ้นี่แล้วอะ กินเวลามากเดี๋ยวผมต้องเก็บก่อนเก็บเศษก่อนครับ
เรียบร้อยแล้วครับ แบบมั่วๆครับ มันก็จะกินง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับการปอก ขอบคุณที่ติดตามครับ